วัดแขกหรือวัดพระศรีมหาอุมาเทวี เป็นวัดฮินดู ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพย่านสีลมค่ะ มีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม และวิจิตรตระการตาตกแต่งด้วย การแกะสลักงดงาม สีสันสวยงามค่ะ ความสำคัญคือสีแดงเป็นสีแห่งความโชคดีและความสุข ภายในวัดแขกมีเทวรูปมากมายประดิษฐานตามความเชื่อของศาสนาฮินดู เช่น พระพิฆเนศ พระศิวะ พระนารายณ์ พระพรหม พระแม่อุมาเทวี พระแม่ลักษมี เป็นต้น ชาวไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็นิยมไปสักการะบูชาเทพเจ้าต่างๆ เพื่อเป็นสิริมงคล ขอโชคลาภ ความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ความสำเร็จ ข้อห้าม ผู้ที่เข้าไปสักการะหรือว่าสายมูวัดแขกนะคะ ห้ามนำเนื้อสัตว์ทุกชนิดเข้าไปในบริเวณโบสถ์ ผู้หญิงมีรอบเดือนห้ามเข้าไปในโบสถ์ ห้ามถ่ายรูปภาพในโบสถ์ ยกเว้นใบเซียมซี ห้ามทำสิ่งใดที่เป็นการลบหลู่หรือดูหมิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ควรแต่งกายสุภาพเรียบร้อย ไม่ควรใส่เสื้อผ้าที่รัดรูปสั้นหรือ